ช่วงมือหนึ่งไร้เทียมทาน บูมเมอแรงแทบจะเป็นสิ่งประดิษฐ์เดียวบนโลกที่ปาไปแล้วกลับมาหาเราครับ โดยดั้งเดิมนั้นบูมเมอแรงถูกใช้เป็นอาวุธสำหรับล่าของชาวพื้นเมืองอบอริจิน แต่เมื่อยุคสมัยเปลี่ยนไปบูมเมอแรงก็ไม่ได้ถูกนำมาใช้เพื่อล่าสัตว์อีก แต่นำมาใช้เพื่อความบันเทิงและกีฬาครับ โดยบูมเมอแรงนั้นมีแบบมากมาย และกระบี่มือหนึ่งของเราในวันนี้ เขามีบูมเมอแรงมาโชว์เราหลายแบบ ทั้งแบบคลาสสิก และแบบที่เขาคิดขึ้นเอง ไม่ว่าจะเป็นรูปทรงแมว ค้างคาว นางฟ้า หรือแม้แต่รูปคนที่ทำท่าวิ่งครับ แม่เป็นยังไงครับ แปลกไหมครับ แต่แน่นอนว่าไม่ว่าจะสวยแค่ไหน ถ้ามันปาแล้วกลับมาไม่ได้ ก็ไม่ใช่บูมเมอแรงแน่นอนครับ ความจริงแล้วก่อนที่พี่มานพจะมาทำบูมเมอแรงนั้น แกก็เป็นพ่อค้าขายของชำปกติครับ แต่ทว่าด้วยความที่หลานชายของแกเป็นคนติดเกมมากๆ ทำให้พี่มานพต้องหากิจกรรมให้หลานชายของเขาเล่น เพื่อเป็นการทดแทนครับ และนี่เองครับ คือต้นกำเนิดแห่งบูมเมอแรงของเขาคนนี้ มานพบูมเมอแรงขั้นเทพ
จุดเริ่มต้นของการทำบูมเมอแรงนะฮะ สืบเนื่องมาจากว่า หลานชายของผมเนี่ยติดเกม แล้วผมก็เลยหาวิธีที่จะ ชักชวนหลาน ออกจากเกมคอมพิวเตอร์ ผมไม่รู้จะทำอะไรนะก็เลยหาวิธีสิ่งของที่จะมาเล่นที่จะพาหลานออกมาเล่นข้างนอกบ้านไป หาดูในอินเทอร์เน็ตไปเจอบูมเมอแรงแล้วผมก็สั่งมา มันจะเป็น บูมเมอแรงแบบสามแฉกแบบนี้นะครับแล้วก็ผมเนี่ยลงทุนซื้อมา4ตัว5ตัวนี่แหละครับหมดไปประมาณ1,000 กว่าบาทแล้วก็ปาไปแล้วไม่กลับมามีตัวเดียวมั้งที่กลับ ผมก็เลยสึก ถูกหลอกหรือเปล่าว่าปลาก็กลับมามั่งไม่กลับมามั่งผมก็เลยนึกแค้นใจว่า เราถูกหลอกแล้วผมก็เลยคิดขึ้นมาว่าลองทำเองดูดีไหม พอทำเองขึ้นมาปุ๊บ พอทำได้พอทำปลากลับได้อ่ะโอเคผมก็เลยคิดว่าผมต้องทำขายแข่งกับเขาคนนั้น และมาถึงวันนี้ผมก็ทำได้อย่างที่คิดไว้
เรามาชมอุปกรณ์ที่ใช้ในการประดิษฐ์บูมเมอแรงกันก่อนครับ ตะไบแบน ตะไบท้องปลิงขนาดกลาง ตะไบท้องปลิงขนาดเล็ก ไม้บรรทัด ดินสอ มีดคัตเตอร์ กรรไกร เลื่อยฉลุ กระดาษทราย กาวร้อน และสว่านไฟฟ้าครับ เรียกได้ว่าอุปกรณ์ช่างทั่วไปนี่เองครับ เมื่ออุปกรณ์พร้อมแล้ว ตอนนี้เรามาวาดแบบกันดีกว่าครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าในตอนแรกนั้นกว่าพี่มานพจะวาดแบบได้อย่างแม่นยำ แกต้องศึกษาอยู่นานเหมือนกันครับ แต่เมื่อฝึกฝนจนรู้เทคนิคแกก็สามารถทำบูมเมอแรงที่มาตรฐานในแบบคลาสสิกได้ เริ่มโดยการนำกระดาษมาพับครึ่ง จากนั้นเขาก็วาดโครงของตัวบูมเมอแรงลงไป อ้าว นี่มันแค่ครึ่งเดียวนี่ครับ แต่พี่มานพก็ลงมือใช้กรรไกรตัดเลยครับ นั้นตัดตัดตัดแล้วก็ตัด อย่างนี้นี่เองครับ พอคลี่ออกมาจากแบบที่พับครึ่งเมื่อสักครู่ เราก็จะได้บูมเมอแรงที่มีความสมมาตรกันอย่างแม่นยำ และจากนั้นเราก็จะนำแบบที่ได้มาคัดลอกลายลงบนไม้อัดที่ส่วนใหญ่แล้วจะมีความหนาราวๆ 6 มิลลิเมตรครับ ต่อด้วยการนำไม้ที่ลอกลายเสร็จแล้วมาเข้าเครื่องเพื่อฉลุ ดูสิครับ เรียกได้ว่าต้องใช้ความชำนาญจริงๆ เพราะว่าถ้าพลาดองศาแม้แต่นิดเดียว เราก็จะเสียไม้แผ่นนี้ไปเลยทีเดียว และขั้นตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อย
Golden brown, texture like sun, lays me down. With my mind she runs throughout the night. No golden brown, texture like sun,
จากนั้นเราก็จะนำบูมเมอแรงที่ได้
lays me down. With my mind she runs throughout the night.
มาหยอดด้วยกาวร้อนเพราะว่ากาวร้อนนั้น จะช่วย ยึดพื้นที่ของตัวไม้ได้ดีครับ
No need to fight, never a frown with golden brown.
และตอนนี้ ก็เพียงแค่รอให้แห้ง เท่านี้เองครับ
Every time, just like the last,
มาลุย กันต่อเลยครับกับการเจีย ซึ่งถือว่าเป็นขั้นตอนที่
on her ship, tied to the mast,
สำคัญ ที่จะเป็นตัวกำหนดทิศทางว่า
to distant lands,
บูมเมอแรงอันนี้ จะใช้งานได้จริงหรือไม่
takes both my hand, never a frown with golden brown.
พี่มานพเจียอย่างคล่องมือ ไม่ว่าจะเป็นปลายด้านนอกหรือด้านใน อ้าวนั่น เสร็จแล้วครับ และตอนนี้สงสัยว่าพี่มานพจะเอามาลองโยนดูครับว่าจะใช้ได้หรือไม่ นั่นยังไงครับ ใช้ได้ทีเดียว เอาละครับ ตอนนี้เรากลับเข้าบ้านไปต่อกันที่ขั้นตอนต่อไปดีกว่าครับ นั่นก็คือการขัดด้วยกระดาษทรายครับ ในขั้นตอนนี้เป็นการเก็บรายละเอียดของตัวไม้ ทั้งเพื่อความปลอดภัยจากเสี้ยนไม้ และทำให้ผิวของบูมเมอแรงนั้นออกมาเนียนเรียบสวยงามครับ ก่อนนำมาทากาวร้อนทั้งด้านหน้า ด้านหลังและตากแดดให้แห้ง มาถึงขั้นตอนของการใส่ลายที่ต้องใช้เทคนิคการใช้แถบกาวสีขาว กรีดเป็นเส้น เพื่อนำมาพาดผ่านบูมเมอแรงให้เป็นรูปร่างที่เราต้องการ ส่วนสัญลักษณ์ตัว M ที่คุณผู้ชมเห็นนั้น มันก็ย่อมาจากชื่อของพี่มานพนี่เองแหละครับ แม่แปะลงไปที่บูมเมอแรงซะเลย ต่อด้วยการลงสีตามที่เราต้องการ แล้วเคลือบเงาเพื่อให้เกิดความสวยงาม และเป็นการรักษาเนื้อไม้อีกด้วย และช่วงเวลาที่ทุกท่านรอคอยก็มาถึงแล้ว เราจะเดินทางไปที่สนามทดสอบ เพื่อจะดูสิครับว่าบูมเมอแรงของพี่มานพนั้น จะมีความแม่นยำสมคำร่ำลือหรือไม่ โดยเราจะนำกรวยวางล้อมรอบพี่มานพในรัศมี 5 เมตรครับ ถ้าบูมเมอแรงที่เขาปาออกไป บินกลับมาตกในรัศมีได้ เราถึงจะยอมรับครับว่า ภารกิจนี้สำเร็จ เริ่มต้นด้วยผลงานที่ชื่อว่า มานพบูมเมอแรง นี่คือบูมเมอแรงที่เราเพิ่งสร้างเสร็จเลยครับ เดินถือบูมเมอแรงมาอย่างมั่นใจ การปาบูมเมอแรงนั้น เราจะต้องดูทิศทางของลมด้วยครับ โดยผู้ปาจะต้องปาให้ตั้งฉากกับทิศทางที่ลมมา หรือประมาณ 80-90 องศาโดยประมาณครับ และก็ถึงเวลาแห่งการทดสอบ ปาไปแล้วครับ โอ้ว้าว เร็วมาก อ๋อ เห็นแล้วครับ ลอยอยู่บนฟ้า ลอยมาแล้วครับ และรับได้เรียบร้อย ถือว่าเป็นการเปิดตัวได้ดีทีเดียว มาต่อกันด้วยอันที่สอง การปาบูมเมอแรงแบบ3ขา ที่พี่มานพบอกว่า บูมเมอแรงชนิดนี้ เหมาะสำหรับผู้เริ่มฝึกหัดครับ เพราะว่าเล่นค่อนข้างง่าย ปาไปแล้วครับ โอ้ บินตีวงมาแล้วครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว และโอ้โห ใช้นิ้วสอดไปรับอย่างสวยงาม แม่ บูมเมอแรงยังหมุนติ้วติ้วติ้วอยู่เลยครับ เท่จริงๆ ปิดท้ายด้วยบูมเมอแรงที่มีความหนา 10 มิลลิเมตร ซึ่งถ้าเป็นมวยก็ถือว่าเป็นรุ่นเฮฟวีเวทเลยทีเดียว ความยากไม่ได้อยู่ที่การโยนอย่างเดียวครับ แต่อยู่ที่การรับด้วย เพราะถ้าพลาด มือคุณอาจจะหักได้ เพราะบูมเมอแรงอันนี้จะร่อนไปด้วยความเร็วราว 40-60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียว และก็ปาไปแล้วครับ มันหมุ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 นกลับมา เขาจะรับได้หรือไม่ มาแล้วครับ และเขารับได้เรียบร้อยสะใจจริงๆ ความจริงแล้ว ปล่อยให้ตกในกรวยก็ถือว่าภารกิจสำเร็จครับ นี่แหละครับ ไม่ว่าจะเทคนิคในเชิงช่าง กับการเจียบูมเมอแรงให้ได้องศาที่แม่นยำ เมื่อผนวกกับประสบการณ์การดูทิศทางลม รวมถึงเทคนิคการปาบูมเมอแรงที่เขาได้สั่งสมมา จนเป็นยอดฝีมือในศาสตร์ชนิดนี้ ขอยกย่องจากใจจริงครับ มานพบูมเมอแรงขั้นเทพ กระบี่มือหนึ่ง